EP นี้เรามาอยู่กันที่กรุงเทพในซองขาวมันจะมีจำนวนเงินอยู่ที่ไม่เท่ากัน ผมไม่เคยดวงดีอะไรกับการแบบอย่างนี้เลยอ่ะ1 2 3
2 3 นี่เดินยังไม่ถึงไหนเลยเนี่ยดูเต็มมือแล้วเนี่ย
นี่มันนาตาชาโรมานอฟ เหมือนพาลูกมาเที่ยวงานวัดอะ
อร่อยมาก
จริงเหรอ
สวัสดีครับทุกคนครับยินดีต้อนรับทุกคนนะครับเข้าสู่รายการแจมไปทั่วนะครับ EP นี้เรามาอยู่กันที่ กรุงเทพ เป็นตลาดนัดอยู่แถวแถวรามอินทราคือตลาดนัดเลียบด่วนนั่นเองนะครับผมก็ตลาดนัดนี้ครับก็เปิดมาเมื่อกี้นี่จากข้อมูลเขาบอกว่า 12 ปีแล้ว แล้วก็มีแบบของให้ช้อปปิ้งเยอะมากคือผมก็มีหลายๆครั้งที่แบบผมก็จะมาเดินซื้อของซื้อเสื้อผ้าซื้อแบบถุงเท้าอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าวันนี้สิ่งที่ผมไม่เคยมาแล้วผมมาทำเลยคือมากินข้าวที่นี่วันนี้ก็เลยว่าเดี๋ยวมาหาอะไรกิน แล้ววันนี้นะครับพิเศษมากเพราะว่าอย่างที่ผมบอกทุกคนไปว่าเดี๋ยว EP ต่อๆไปอ่ะเราจะมีแขกรับเชิญที่มาอยู่ในรายการแล้วก็แน่นอนผมไม่ได้มาคนเดียวแน่นอนวันนี้ผมจะมีเพื่อนมาอีก2คน ไปดูกันไหมอยากรู้ไหมว่าเป็นใครไปดูดีกว่าไป เดี๋ยวไปกินข้าวด้วยกันนะ เขาอยู่ไหนกันก่อนตอนนี้ เฮ้ยผมจำทรงผมเพื่อนผมได้เขาเพิ่งสึกมา เขาเพิ่งสึกมาจากวัด อร่อยบอกครับ
กินก่อนอร่อย
อันนี้คืออะไร
ไส้กรอกอีสาน
เดี๋ยว แนะนำตัวก่อนไหมว่า
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
โอ้ยถูก
สวัสดีครับเกลือครับ
สวัสดีค่ะบุงหงาค่ะ
แค่นี้เลย
พูดไปเลยพูดไปเลย
เอาแล้วไม่แบ่งคืนมาบ้างอ่ะ
ไม่จะกินข้าวก่อน
เขาก็อยากกินบ้าง อิ่มละ
เอาอีกไหม
ยังไม่ได้กินอะไรเลย
เมื่อกี้ที่ซื้อไปเนี่ยทวงด้วยเพราะว่าจ่ายตังค์ไปแล้วเงินส่วนตัวนี่
ใช่เลย ใช่
อ๋อปกติรายการนี้ก็ใช้เงินส่วนตัว
เอา
คือรายการเราอะทางทีมงานเขาจะมีงบจำกัดให้
อ๋อ
แล้วพวกคุณอะเป็นเทปแรกผมก็เลยแบบว่าเดี๋ยวจะมีซองขาวให้
เฮ้ย
คนละซอง แต่ว่าในซองขาวมันจะมีจำนวนเงินอยู่ที่ไม่เท่ากันเอากันคนละซองแล้วบริหารเงินของเรา
เอาเหรอ โอเค
ดวงดี
ผมขอรู้ก่อนว่าในนี้มีเท่าไหร่บ้างจะได้รู้ว่าลุ้นอะไร
เออเรากำลังลุ้นอะไรอยู่โอ้โห
ไม่รู้อ่ะนี่ก็ไม่รู้
เอาว่าแบบเส้น 500 120 อะไรไม่มีไม่บอกไม่ได้หรอ
มี 20 30 40 เป็นหลักหน่วย
หลักหน่วยหลักหน่วยมึงเก็บให้เขาเก็บไว้
ตายแล้ว
จับ
เล่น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 
อ่ะ
ดวงดีมากเนี่ยทั้ง3ซองเนี้ยเนี่ยจับได้ซองเยอะสุดอันนี้แล้วกัน
โอเคอ่ะทอย
เอานี้
ผมไม่เคยดวงดีอะไรกับการแบบอย่างนี้เลยอ่ะเอาเปิดพร้อมกัน1
2 3
2 3โอ้ยกูว่าแล้ว
เฮ้ยผมมี100อ่ะ
โอ้ยกูว่าแล้ว
เฮ้ยผมมี100อ่ะ
ผมไม่เคยดวงดีอะไรกับการแบบอย่างนี้เลยอ่ะโอ้ยกูว่าแล้ว
เฮ้ยผมมี100 1 2 3
อุ้ยได้เยอะอ่ะ
ผมได้500อ่ะ
เฮ้ย
100เดียวเหรอ
เฮ้ยได้300เองอะ
ว้าย
วันนี้ทอยต้องเลี้ยง
ทอยเป็นคนเลี้ยง
ทอยต้องเลี้ยงแล้ววันเนี้ย
ไม่ผมไม่แขกรับเชิญผมจริงๆผมรู้อยู่แล้วว่าซองเนี้ย
จนมากเลยเรา
มันมี 100 เสีย
เสียสละ
เอางี้
สละให้ อะไรอ่ะ
มันจะมีเงินอยู่ที่ทีมงาน
เดินกับใครเหรอ
คนไหนมันจะมีการบวกเงินเพิ่มให้
เอาพี่ตุ้ยได้พี่ตุ้ย
คนละพี่
อ่ะพันเลือกเองเอาเลือกส้ม
อ้าว
แล้วซื้อส้ม
คือต่อให้ไม่มีอะไรผมก็มีตังค์อยู่แล้ว500ผมอะ
อ่ะ พี่ส้มจะมีตังค์ให้ฟ้าใช่ไหม
ขอทราบเงินที่เพิ่มเติมหน่อยฮะ
ดวงดีมากเนี่ยจับได้ซองเยอะสุดบอกแล้วว่าฟ้าเป็นคนโชคดีนะคะตอนนี้มีอยู่ประมาณ 1,300 เองอะแก
200 200มี200
ต้องมีอะไรผิดพลาดตรงไหน
ผมไม่เคยดวงดีอะไรกับการแบบอย่างนี้เลยอ่ะโอ๊ย
ไหม
เฮ้ยผมมี 600อ่ะ
กูว่าแล้ว
เขาทำฉันนั้นก็ทำแต่ทำและไม่เคยสมหวั
200
ง
พิธีกรเนี่ยผมมี600ครับ
เออ
เราไปใช้เงินกันเถอะ
ไปลุย
คือไอ้ตรงเนี้ยเขาจะเป็นแบบโซนตลาดเย็นก็จะเป็นแบบของแบบทั่วๆไปที่แบบว่าตอนเย็นเสร็จงานแล้วก็มาเลิกก็มากินกันอะไรอย่างเงี้ยส่วนอีกฝั่งนึงอะผมเคยไปนั่งกินมันจะมีพวกอาหารญี่ปุ่นมีไอติม
ครับ มันจะเป็นร้านแบบที่เข้าไปนั่งได้ถูกปะ
มีส้มตำด้วย
เออนั่งไปนั่งได้ ไอ้ตลาดตรงโซนเนี้ยมันจะมีวันพุธกับวันศุกร์ แต่ว่าตรงฝั่งนั้นมีทุกวัน
เอาอันนี้อ่ะ
เอาดิ ก็ซื้อเลย
เอาอันนี้อันหนึ่งค่ะ
เดี๋ยวไปฟ้าบอกว่าเอา 13กล่อง
ได้ค่ะ ไม่เราจะไม่มักมากเราจะเก็บตังค์ไว้ซื้ออย่างอื่นด้วย
โอเคโอเค
เราเก็บตังค์ไว้ซื้อเครื่องดื่มด้วย
มันมีของอีกเยอะเลย รู้ป่ะว่าไอ้ที่คุณซื้อกล่องเนี้ยถ้าผมซื้อผมเหลือ50
มาแล้วทุกคน
บาท เงินผมหมดเลย
น่าสงสารจังเลยอ่ะเราเป็นคนรวยเราก็สามารถซื้อได้ก่อนเพราะเรามีเงินเยอะที่สุด อันนี้น่ากินน่ะ
เป็นเท่าไหร่ครับ
เธอชอบกินปลาหมึกเหรอ
ชอบกินหลายอย่างชอบกินทุกอย่างอันนี้น่ากินเนาะ
เอ็นแก้ว
แก้ว ประหยัดงบเหรอแจม
อันนี้ไม่ได้ประหยัดงบแต่มันมีงบอยู่แค่นั้น
ได้ซื้อได้ซื้อได้
<laughs> คือตอนนี้ถ้าผมจะกินให้อิ่มผมต้องซื้อลูกชิ้น
อุ้ยอันนี้น่ากินมาก
อะไรอีกอะ เอาซื้อดิเงินเยอะซื้อดิ
คือ อ๋อเนยกรอบ
ปลายฟ้าโดนอีกแล้ว
คนรวยเขาใช้
เออ
คือวิธีการง่ายๆนะผมว่านะใช้เงินปลายฟ้าดีสุด
เออใช่เราไม่ต้องมาใช้เงินเรา
เพราะว่ามีเยอะสุดแล้วเงินอ่ะ
เออก็ยังไงยังไงเขาก็เงินเยอะเขาใช้ไม่หมดหรอก
ถูกต้อง
อันนี้คือแบบไม่ว่าจะเป็นเจ้าไหนก็คืออร่อยเอาถุงหนึ่งค่ะ
คืออะไร
เอา2ถุงก็ได้ให้พี่ทีมงาน เนี่ยเราจะซื้อ2ถุงด้วยตังค์ของเรา 1,300 นะคะเราจะให้พี่ทีมงาน1ถุงด้วย นี่ขอบคุณครับ เป็นคนรวยอะเนาะซื้ออะไรก็แบบสบายใจจัง
ไปกินน้ำผลไม้ดีกว่า
เอาอะไรดีคะ
เอาน้ำมะพร้าวครับ
ปั่นไหมคะ
ปั่นได้ครับเอาปั่นด้วย
ใส่นมไหมคะ
ใส่นิดนึงครับ หวานน้อยครับ วันนี้ผมเลี้ยงเพื่อนเองเพราะว่าผมรวยมีเงินอยู่200ใช้ไปแล้ว105 บาท เหลืออยู่95 บาท สบาย เลี้ยงน้ำเลี้ยงน้ำเงินผมเหลืออยู่
200นะ
95 บาท
95 บาท
ใจเขาปั้มจริงๆมี200ยังเลี้ยงนะ
ได้แล้วครับอันนี้แจมเลี้ยงครับ
เย่
ถ้าของผมหมดผมก็ใช้ของไฟฟ้า
ถามเขายัง
ไม่ถามไม่ถาม
ข้างหน้าจะมีของถูกอีกนะคะทุกคนเราจะไปซื้อให้ฉ่ำๆทอย
ไม่กินแมลง
ทอยทอยทอย ฮะเอาปะ
ได้ค่ะ
ตายแล้ว
กินอะไรอ่ะ
หมดเลย
นี่เอาเนี่ย
ฉันเลี้ยงเดี๋ยวฉันเลี้ยงเอง
ไฟฟ้า
หมดเลยหมดนั่นเลย
ไฟฟ้าบอกว่าไฟฟ้าเลี้ยงเอาหมดเลยเอาหมดเลย
โอเค
เอาหมดเลย
จะไป
พี่ผมเอาอย่างละ5 ชิ้น
ฟ้าเลี้ยงค่ะฟ้าเลี้ยงค่ะวันนี้
ไปฟ้าซื้อเท่าที่ถือไหวนะลูก
เอาอันนี้อ่ะนี่น่ากินเนาะอุ้ยอันนี้น่ากินมากเอาหมดเลย
ไปฟ้าซื้อเท่าที่ถือไหวนะลูก
เดินยังไม่ถึงไหนเลยเนี่ยเต็มมือแล้วเนี่ย
ไอ้มีคนช่วยถือเราจะได้กินสะดวกทุกคน
เขาจะได้เลี้ยงเราไง
อะไรหรอ
เอาจริงเหรอโอ้ยขอบคุณมากครับขอบคุณครับ
เราได้กิน
แล้วปกติขายยังไง
พี่คนสวยเขาให้ฟรี
อย่างนั้นหมายถึงว่าอันนึง10 บาท 10 บาท 10 บาทใช่ป่ะ
หนึ่งชิ้น10 บาท
อ๋อ
อันนี้คือนับเป็นหนึ่งชิ้น
ค่ะ
อ๋อโอเค
ชื่อร้านว่าอะไรนะ
ขนมบ้านฟิล์มค่ะ
ขนมบ้านฟิล์ม
บ้านฟิล์มแล้วก็แจมมากินบ้านฟิล์มแล้วก็แจมมากิน
<laughs> ขอบคุณนะครับขอบคุณมากครับขอบคุณครับ ทองม้วนกับสาหร่าย คุณอาเป็นตลกมาก่อนแล้วครับเอาเหรอ
บุผาราตรีภาคสอง
เฮ้ยจริงเหรอ
ขายทุกวันนะครับที่นี่
ทุกวันเลย
ทุกวันเลยใครที่อยากจะมากินสาหร่ายกัน
ใช่ก็มาซื้อกันเยอะๆนะคะขอให้คุณอาขายดีๆนะคะ
ถึงว่าคุณขอบคุณครับ ขอบคุณครับ
ครับ
พี่จิ้มพี่จิ้มพี่จิ้ม พอดีเลยมีคนมาให้ใช้ตังค์
ไม่มีตังค์ทั้งคู่ด้วย
ผมมาได้200เขาดูได้เป็นพันเลยวันนี้
แจมปกติแล้วแจมเล่นเกมอะไรไม่เคยชนะและไม่เคยได้สิ่งที่ดี
จริงๆพูดขนาดนี้ไม่น่าดูแลกันนะ
ไปหากินมีอะไรอีกเยอะเลย
มันน่ารักอยู่นะผู้หญิงอ่ะไม่มีเรื่องหรอก
ขาแบบแนวแบบว่า
พังๆนะ
ครับ เป็นเรื่องอะไรดี
นายบอกเลยทุกคนเลือกเสื้อ
2 ตัว 150
ไม่อินเหรอเราเป็นผู้สาวไม่อิน
เราเป็นสาวแบบของกินเท่านั้น
ก็ดีนะ
เป็นแบบ
ใส่เล่นได้ ได้ปะ
ดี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 
ไปเรื่อยอ่ะ
เนี่ยเราอยากได้แบบซูเปอร์ไซย่าซูเปอร์ไซย่ามันต้องเป็นหัวทอง เฮ้ย ไอ้ยา
อยู่
เอาได้ยัง นี่จะได้แล้วนะ
ของกินเท่านั้น
แล้วน้ำหนูอยู่ไหนอ๋อน้ำอยู่ที่รถ
เอาซูเปอร์ไซย่า
เราจะเอาน้ำบอก
เมื่อไหร่เราจะได้ไปซื้อของกินต่อเหรอ
โอเคเดี๋ยวไปแล้ว
เดี๋ยวดิไปแล้ว
ฮะ
ไปฟ้ารอแป๊บนะลูก
ไปแล้ว
เขาเลือกเสื้อกันก่อน
เดี๋ยวนะ
Support ผู้หญิงคนนี้หน่อยได้ไหมฮะ
ไปฟ้าซื้อให้เพราะว่าไปฟ้าจะได้ให้เสร็จสักทีให้เสร็จสักที
ขอบคุณครับ ไฟฟ้าซื้อดราก้อนบอลให้ ไปแล้วปกติมาเดินกันปะ
คือที่เนี่ยมาเดินเป็นตลาด แรกๆที่เดินเลยเพราะว่าก่อนหน้านั้นตอนมัธยมก็เดินตลาดนัดรถไฟ
อ๋อ
แต่ว่านี้ก็คือเป็นตลาดที่มันอยู่
ใกล้บ้านใกล้บ้านเรา
ที่นู่นปิดก็เลยมาที่นี่เพราะว่าใกล้โซนบ้านคือด้วยความที่วันนี้เนี่ยเมื่อก่อนที่เราจะมาฝนตกก่อนวันนี้คนก็เลยไม่ค่อยมีแต่ว่าร้านค้าหลากหลายมากนะของก็ยังเยอะอยู่ เพราะตอนแรกที่เราคิดว่าแบบฝนตกแม่ค้าก็จะไม่มาด้วยเฮ้ยมีปลาเป้าด้วยอะปลาเป้าปะ
มีเหรอ
นู่นเนี่ย
ไปดิเฮ้ยมันมียิงปืนมียิงปืนใช่ปะ
ใช่
ใครจะมีตังค์
อันนี้
เราอะ
50 บาท21นัดเราแชร์3คน
เอาดิทำเป็นไหมมันดีใส่ตาไหมเฮ้ยมันทำได้ว่ะ
Bombastic side eye
นี่มันนาตาชาโรมานอฟ เฮ้ย
อะไรวะ ไม่โดนอันเนี้ยไม่โดน
โดนเดี๋ยวไม่ลง
มันไม่ล้มอะ ลง
เฮ้ยแซงเราได้ไงอ่ะไม่ยอม
พี่ลงกี่ตัวได้ตัวใหญ่อ่ะ
มันหนักจังเลยสีเหลืองอ่ะ
20ใช่ไหม โอเค7ตัววงกุญแจ20ตัวได้ตัวใหญ่ เออก็แค่นั้น ไอ้นี่ หาย ได้พวงกุญแจเหรอพี่เอาเลือก ไฟฟ้าเลือกเลย เหมือนยิงตุ๊กตาให้สาวไงไม่รู้อะเหมือนยิงตุ๊กตาให้สาวไงไม่รู้อะ
อันนี้ก็ได้อ่ะ
โอเคได้แล้วขอบคุณครับ
เย้ทุกคน ย้อนวัยมาเป็นเด็กน้อย เฮ้ยไปก่อนนะ
เหมือนพาลูกมาเที่ยวงานวัดอะ มีเพื่อนมาก็สนุกดีอีกแบบนึงอะเราถ่ายรูปเก็บไว้แบล็กเมล
คนมองเราเขินนะ ไปเราจะกินขนมจีนกันค่ะทุกคน
เกี๊ยวหวานเนื้อครับ
ของฟ้ากินน้ำยากะทิผสมน้ำยาป่า
ของผมน้ำยากะทิอย่างเดียว
รู้สึกอร่อยมาก
จริงเหรอ
รสชาติแบบว่า
อร่อยนะ
เข้มข้นนะอร่อยดี ไหนลองเล่าดิว่าทำไมถึงชวนพวกเรามาที่นี่
คือแต่ก่อนทำรายการเนี้ยมันเกิดมาจากว่าทำคนเดียวแล้วก็แบบว่าคือแบบถ่ายกันเล่นๆอ่ะ กับพวกพี่ๆ One Connection อ่ะก็ถ่ายกันเล่นๆแล้วก็เอาไปลงแล้วกลายเป็นว่าแฟนคลับเขาก็ชอบดูแล้วเขาก็ไปตามรอย
อ๋อที่เราไปหรือแบบอย่างเงี้ยเราใกล้บ้านเราเราไม่ค่อยได้มา
ใช่
ดูแล้วเราก็อยากมา
จริงๆผมยังไม่รู้เลยว่ามีร้านข้าวปุ้นแบบ เปิดอย่างเงี้ยตั้งนานแล้วอ่ะเพราะผมไม่เคยมานั่งกิน
แต่อร่อยนะ
ใช่แต่อร่อยจริง
แล้วผักก็คือสดมาก
ใช่
ผักแบบเยอะเยอะมากเลยลายผักไม่เคยเห็นร้านไหนแบบผักเยอะขนาดนี้
ปีที่แล้วทำคนเดียว ปีเนี้ย
ก็เลยหาเพื่อนมากินด้วย
คือแฟนคลับเขาก็บอกว่าอยากให้เพื่อนในวงการอะไรเพื่อนอย่างเงี้ยมาเที่ยวด้วยกันก็เลยบอกเอองั้นก็ชวนเป็นเทปแรกเป็นทอยกับปลายฟ้ามา
อ๋อนี่คือเทปแรกเหรอเนี่ย
เทปแรกที่ถ่ายกับคนอื่น
จริงเหรอ
ใช่ ไม่แล้วเป็นไงมาวันเนี้ย
สนุกสนุก
เป็นอย่างที่คิดปะ
มาอีก
คือในกองพวกเราก็ จริงๆมันด้วย วัยเดียวกันด้วยแหละ มันก็จะคุยกันได้ในเรื่องยุคเดียวกัน
มันก็เหมือนเราไปเล่นกับเพื่อนๆ
วัยเดียวกันวัยเดียวกัน
ชอบตัวละครไหนที่สุด ไม่เป็นตัวเราเองเราเป็นแค่คนดู
เป็นคนเดือนอะเป็น character ที่แบบพร้อมบวกดิ
ชอบคุณไพลิน รับบทโดยพี่กิ๊กสุวัจนีคือผมชอบว่าคือเขาก็น่าสงสารแหละ แล้วก็คุณไพลิน พี่กิ๊กเขาก็เล่นแบบไปสุดทางจริงๆอ่ะซึ่งเป็นบทหนึ่งที่ผมก็อยากเล่นเหมือนกันนะ
แต่ก็ชอบถ้าเป็นคนในฐานะคนดูก็ชอบคุณไพลิน เพราะว่าแบบ ด้วยความ acting ของเขามันแบบถึงเครื่องถึงพริกอะนึกออกปะถึงเครื่องถึงพริกถูกปะถูกใช่ไหม
ถึงพริกถึงขิง
ถึงพริก
อยากพูด
แล้วถ้าอยากเล่นอ่ะ
อยากเล่นหนอ จริงๆก็อยากเล่นพี่กิ๊ก เออดูแบบดูอิสระดีอะดูแบบเราอยากทำอะไรก็ได้อะไรอย่างเงี้ย
แน่นอนอยู่แล้วบทเขา
นี่ครับผมอยากได้เป็นพี่เป้
อ๋อ
อยากลอง บทแบบ มันก็น่าทำ character มันน่าสนุกดีอะ
ซับซ้อนหน่อย
ซ้อน คือก็เดี๋ยวเป็นคนดีเดี๋ยวดูเป็นเหมือนคนดีแต่ข้างในคิดอีกแบบนึงอะ มันดู character ข้างนอกมันดู contrast กับ inner ข้างใน อยากเล่นเป็นอะไร
อยากเล่นเป็นใคร เออพรุ่งนี้โทรมาบอกกันนะ
เป็นคนพิมพ์นะใช่
คุณพิมพ์
คุณพิมพ์อ๋อ
ตลก
ตลกตลกหน่อยฮาหน่อยอะไรเงี้ยน่าจะมันดิ กินข้าวไปแล้วกินหวานต่อ
กินหวานต่อ
แล้วเดี๋ยวเราก็จะไปเดินเล่นเล็กๆน้อยๆแล้วมาสรุปเงินกันว่าใครซื้ออะไรบ้างแล้วก็เหลือเงินเท่าไหร่ มาเรามาสรุปยอดเงินกันหน่อยเดี๋ยวว่าใครเหลือเท่าไหร่
ผมเป็นคนที่ใช้น้อยที่สุดแล้วเพราะผมเหลือ 25 บาทจาก 200
ไม่แต่ถือว่าเป็นคนที่บริหารเงินดีนะเพราะว่ามีน้อยที่สุดในบรรดาพวกเราของผมจาก600ครับเหลือ0 บาทครับ
ใช้หมดเลยเหรอ
เรียกว่าใช้เงิน
เป็นคนใช้เงินเป็นไฟฟ้ามีทั้งหมด 1,300 บาท360แล้วไป270 บาทแล้วก็เหลือ90 บาท
ก็ยังเหลือกระตังทอยโอ้โหทอยใช้เงินเปลือง
แล้วก็แบบเลี้ยงเพื่อนเลยนะทุกคนแบบอยากได้หมวกอยากได้เสื้อ
นี่เขาซื้อหมวกให้ผมด้วย
ทำไมไม่หมดวะ
แบบสายเปย์
เฮ้ยแต่ว่าเทปนี้เนี่ยทำให้คนดูเห็นว่าแบบเขาเป็นคนมีน้ำใจมากนะ แบ่งปันเงินให้กับคนอื่น
ใช่
ทำให้เห็นว่าคนบริหารเงินไม่เป็นมันก็มีอยู่
ของที่นี่ผมว่าก็ราคาไม่ได้แพง
ใช่บุฟเฟ่199 บาทก็กินได้ยำ20 บาทก็กินได้ที่นี่ข้าวต้มบาทเดียวก็มีเห็นปะ
ก็มาเที่ยวกันได้
ผมว่ามันเป็นเส้นถนนที่ยอดฮิตอยู่แล้วเลียบทางด่วนก็ใครที่อยู่ละแวกนี้หรือว่าอยากจะหาตลาดที่แบบสำหรับผมราคาดีจริงนะอย่างที่แจมบอกแล้วก็แบบเหมือนเดินสบายด้วย
ตลาดนัดเลียบด่วน
ครับ
ตลาดนัดเลียบด่วนนะคะอย่าลืมมากันเยอะ
ๆก็วันนี้นะครับก็ขอบคุณก่อนเลยทางตลาดนัดเลียบด่วนนะครับที่ให้พวกเราได้มาถ่ายทำแล้วก็เพื่อนทั้งสองคนที่มาประเดิมเทปที่มีคนเป็นมีแขกรับเชิญมาขอบคุณมากครับขอบคุณมาก ฝากกดติดตามเพื่อนๆโอ้ยไม่หรอกแฟนคลับทอยมาติดตามผมด้วย
โอ้โห
แฟนคลับปลายฟ้าก็มาติดตามผมด้วย
แล้วแฟนคลับทั้งสองคนก็มาติดตามฟ้าด้วย
แล้วแฟนคลับสองคนนี้ก็ติดตามผมด้วย
เดินชนแสงทุกวันจันทร์อังคารเวลา สองทุ่มครึ่ง นะคะตอนนี้ก็กำลังสนุกคือสนุกทุกตอนแหละทุกคน
ครับ
หรือว่าใครที่เห็น YouTube เรานี่3คนมารวมตัวกันได้ไงไม่รู้ก็ไปดูเรือนชนแสงครับ
ใช่แล้วก็อย่าลืมกด Subscribe กดไลค์แล้วก็กดแชร์ไปให้คนอื่นได้ดูด้วยนะครับกับรายการแจมไปทั่วนะครับไว้เจอกันจะเป็นใครมาด้วยเจอกัน EP หน้าครับผมบ๊ายบาย